คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนอยากจะมาพูดถึงแนวทางหรือว่าเทคนิคการเรียนรู้ส่วนตัวที่ผมใช้นะนะครับ เนื่องจากจะมีน้องๆหลายๆคนนะครับผมมักจะมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับวิธีการหรือว่าเทคนิคในการแบบเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะฮะเพราะหลายๆคนเนี่ยก็คือจะรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาแบบเวลาไปเรียนเออไปเรียนรู้แบบภาษา framework หรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเรียนแล้วไม่ค่อยเข้าใจเออคือจริงๆเนี่ยจะมีหลายๆคนมาขอคำปรึกษาเรื่องนี้เยอะนะฮะเพราะว่าคือส่วนหนึ่งอ่ะผมทำคอนเทนต์แบบหลากหลายใช่ไหมเออสอนอะไรหลายตัวนะครับคือหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วผมมีเทคนิคการเรียนยังไงให้แบบว่าผมสามารถเรียนรู้อะไรหลายๆเรื่องได้นะครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะครับผมแต่ว่ามันเป็น จริงๆมันก็คือการฝึกฝนนี่แหละนะครับทุกคนแล้วทุกคนสามารถทำได้นะครับแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวจะมาให้คำแนะนำนะครับจริงๆจะมีประมาณห้าข้อเออห้าข้อหลักๆเลยนะครับที่ใช้ส่วนตัวนะในการแบบ เรียนรู้นะครับหรือว่าหาความรู้เพราะว่าก็คือต้องแบบเอาอะไรมาสอนใช่ไหมทำคอนเทนต์นะครับดังนั้นเนี่ยความรู้ถ้าเกิดว่าเราไม่หาเออไม่แบบเพิ่มเติมเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองเนี่ยมันก็มีวันหมดนะนะครับแล้วยิ่งในโลกของการเขียนโปรแกรมอ่ะโลกเทคโนโลยีการเป็น Dev เนี่ยเราก็ต้องตามตามเทรนด์ตามเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะนะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึง เรื่องแรกกันเลยอันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะฮะถ้าเกิดทุกคนไม่มี mindset ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเรียนรู้อะไรได้ยากมากนะฮะและเราก็จะรู้สึกแบบว่าเหมือนเราอยู่ที่เดิมเราเราไม่ได้แบบมีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นนะครับเรื่องแรกอันนี้อยากให้ทุกคนทำเลยนะครับก็คือเปิดใจและก็เลิกมีอคติเอออันนี้เป็น mindset คือแบบเป็น mindset ที่ใช้อยู่เลยแบบตลอดเวลานะฮะเนื่องจากว่าคือส่วนตัวก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าผมเนี่ยเป็น Dev แล้วก็ต้องแบบทำคอนเทนต์เออหาอะไรมาสอนเนี้ยส่วนตัวเคยเจอปัญหานี้เหมือนกันคือแบบไม่เปิดใจเรียนรู้เออและแบบอาจจะมีอคติกับเรื่องที่เราไม่เคยรู้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกทางทางที่จริงอ่ะถ้าเรารู้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราแบบเปิดประตูเอออะไรได้หลายๆบานเลยและเราก็อาจจะเชื่อมโยงอะไรได้เยอะมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้อยากจะบอกทุกคนเลยว่าสำคัญมาก mindset ตรงนี้นะก็คือเปิดใจแล้วก็เลิกมีอคตินะครับอยากให้ทุกคนทำอย่างนี้เลยเพราะว่าพอเราสามารถที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยมันจะทำให้กระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันง่ายขึ้นมากนะนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราไปเจอเรื่องใหม่ๆเออถ้าเราไม่เปิดใจหรือเรามีอคติมันจะทำให้เราแบบกลายเป็นว่าเราเราไม่อยากเรียนรู้เออเราจะ รู้สึกว่ามันยากมากดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ต้องฝึกนะก็คือฝึกเปิดใจนะครับเปิดใจกับทุกอย่างหรือถ้าเป็นทางแบบทางธรรมะมันจะมีคำหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเรียนรู้ด้วยความว่างเอออันเนี้ยบอกเลยว่าเหมือนกันนะคือเวลาเรา ทำตัวให้ว่างๆนะฮะแบบเหมือนว่าเราเป็นผู้เริ่มต้นน่ะเออเป็น beginner เนี่ยมันจะทำให้เราเรียนรู้อะไรได้ง่ายมากนะฮะดังนั้นก็ตามนี้เลยเปิดใจเลิกมีอคติหรือว่าเรียนรู้ด้วยความว่างนะฮะเหมือนแบบเราไม่มีอะไรเลยเราพร้อมที่จะสูบข้อมูลใหม่ๆเออเพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องแรกนะฮะ ทีนี้เรื่องที่สองนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอันนี้แนะนำเลยแล้วก็มักจะแนะนำทุกคนเสมอแล้วส่วนตัวก็คือเป็นคนทำคอนเทนต์ทำ tutorial สอนอะไรพวกนี้นะก็จะแนะนำทุกคนว่าให้ดูวิดีโอ tutorial นะฮะก็คือวิดีโอสอนพวกคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นภาพแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นนะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนะนำมือใหม่ทุกคนเสมอนะฮะก็คือถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยไปหา search ดูวิดีโอนะครับอาจจะช่องผมก็ได้หรือว่าช่องใครก็ได้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนสนใจในเรื่องไหนลองไป search ดูว่ามันมีคนสอนเรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะว่าการเรียนรู้จากวิดีโอเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีประสิทธิภาพมากนะฮะสำหรับผู้เริ่มต้นมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าเออสิ่งต่างๆเนี่ยมันใช้ยังไงมันทำงานร่วมกันยังไงนะครับผมโอเคนะทีนี้นะครับเรื่องที่สามข้อที่สามก็คืออ่าน document เอออันนี้คืออยากให้ทุกคนฝึกอ่าน document หรืออ่านหนังสืออ่านอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าทักษะการอ่านเนี่ยจะบอกเลยว่ามันเป็นทักษะที่สำคัญมากๆของการเป็นนักพัฒนาการเป็น dev เลยนะฮะใครก็ตามที่แบบว่าอ่านเยอะเออแล้วเราจะเข้าใจอะไรได้ดีมากนะนะครับเพราะว่าการอ่านอย่างที่บอกว่ามันเป็นคือมันเป็นทักษะที่สำคัญมากนะฮะอย่างการเป็น dev เนี่ยอ่ะเราจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยนะฮะเราก็ต้องไปอ่าน document ไปอ่านเอกสารของแบบพวกภาษาเครื่องมือ tools หรือว่า framework อะไรต่างๆใช่ไหมนะครับแล้วถ้าเราอ่านได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วมากๆเลยนะครับผมก็ตามนี้นะสำหรับข้อสามนะนะครับจากนั้นข้อที่สี่นะครับทุกคนก็คือลองฝึกทำโปรเจกต์จริงๆหรือโปรเจกต์ส่วนตัวเอออันนี้หลังจากที่เราแบบไปดู tutorial มาสิ่งที่มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะก็คือการลองฝึกทำโปรเจกต์จริงนะฮะถามว่าโปรเจกต์จริงเนี่ยคือหลายคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยมันต้องไปรับงานลูกค้าหรือไปทำงานในบริษัทหรืออะไรเงี้ยจริงๆอ่ะการทำโปรเจกต์จริงหมายถึงว่าทำโปรเจกต์ส่วนตัวนะครับที่เราสนใจเป็นการฝึกตัวเองไม่ว่าอ่ะอย่างเช่นเราจะทำเว็บอย่างเงี้ยเราก็ลองฝึกทำเว็บส่วนตัวเออเราก็จะได้ฝึกอ่ะการวางโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล การเขียน ซี เอส เอส ใช่ไหมฮะอ่ะทำ layout วางโครงสร้างแบบทำ responsive ให้กับเว็บไซต์เออให้มันรองรับทุกขนาดหน้าจอแล้วก็ได้ฝึก JavaScript อ่ะทำลูกเล่นให้กับเว็บไซต์เออใส่ event อะไรอย่างเงี้ยนะฮะกำหนดพฤติกรรมอะไรต่างๆให้กับเว็บไซต์ยกตัวอย่างเช่นมีการแบบเพิ่มฟีเจอร์ scroll to top เออเวลาแบบกดปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นไปด้านบนนะฮะหรือทำแบบ hamburger menu อะไรเงี้ยเออในหน้าจอมือถือนะครับเวลาเข้ามาหน้าจอมือถือปุ๊บก็จะให้มันมีการแบบเมนูในขนาดหน้าจอเล็กได้เออที่เขาเรียกกันว่า hamburger menu นะครับเนี่ยคือพอเราลองฝึกทำโปรเจกต์เนี่ยเราจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆนะครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจ แล้วพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วด้วย อันนี้บอกเลยว่าเป็นวิธีที่ได้ผลดีมากๆนะครับ เราก็เริ่มจากโปรเจกต์เล็กๆก่อนนะฮะ เออ แล้วค่อยขยับขึ้นไปอ่ะอย่างเช่นแบบสมมุติว่าแรกๆเราอาจจะแบบทำแค่ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็อาจจะไปฝึกแบบ React เออ พวก JavaScript Framework React Vue.js Next.js Angular อะไรก็ว่ากันไป อันนั้นก็แล้วแต่ว่าทุกคนสนใจตัวไหนนะครับ แล้วก็พอเราได้ Front End แล้วเราก็อาจจะไปฝึกทางฝั่ง Back End นะ ไปดูว่าการแบบออกแบบ เอ พี ไอ เออ ออกแบบฐานข้อมูลอะไรเงี้ยมันทำยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็คือลองฝึกทำโปรเจกต์จริงๆนะครับ ซึ่งการฝึกทำโปรเจกต์เนี่ยมันจะช่วยให้เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม หลายๆคนอันเนี้ยก็จะมีปัญหาที่เป็นปัญหาที่หลายคนเนี่ยมาปรึกษาเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน ก็คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความมั่นใจ เออทำไงดี ก็นี่แหละฮะ การฝึกทำโปรเจกต์หรือว่าฝึกฝนเนี่ยมันจะช่วยสร้างความมั่นใจให้เราได้เยอะมากๆ อันนี้ก็บอกเลยว่าต้องทำเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นข้อสุดท้ายอันนี้แน่นอนไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะ ก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเเห็นกันว่า เอ ไอ เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทในการแบบเขียนโค้ดในการเป็นนักพัฒนานะครับ ก็คือ เอ ไอ มาช่วยงานเราได้เยอะมากๆนะครับ เราก็สามารถใช้ เอ ไอ เนี่ยให้เขาแบบว่าช่วยเราทำเออทำแบบโปรเจกต์ทีละส่วนก็ได้นะครับ คืออย่าใช้ เอ ไอ แบบมาคิดแทนหรืออะไรเรา เราใช้ เอ ไอ เนี่ยมาเป็นผู้ช่วยนะ เออ ไม่ว่าไงก็ตามคือทุกวันนี้ เอ ไอ มันเก่งมาก แต่ยังยืนยันคำเดิมว่าพื้นฐานต้องแน่นต้องเข้าใจนะครับ แล้วเราก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยเป็นแบบผู้ช่วยเออเป็น assistant มาช่วยเราในการแบบพัฒนาโปรเจกต์เออหรือว่าฝึกฝนการเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ ก็นี่แหละคือเป็น ห้า แนวทางเป็น ห้า เทคนิคหลักๆ ที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ เพราะว่าส่วนตัวทุกๆวันเนี่ยก็ใช้วิธีตามนี้เลยนะครับผม ก็นี่แหละคือถ้าใครยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังแบบว่าไม่ค่อยคล่องเรื่องไหนนะครับ ยังไม่ค่อยเก่งเนี่ย คือจริงๆจะบอกว่าใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเอาคำแนะนำในวิดีโอนี้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู เพราะว่าใช้แล้วบอกเลยว่าได้ผลแน่นอนนะครับผม แต่นั่นแหละสุดท้ายก็คือต้องมีวินัยนะเออนะครับมีความสม่ำเสมอ มีวินัย แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะฮะ เพราะว่าการเรียนรู้การฝึกฝนเนี่ยก็แน่นอนว่ามันใช้เวลานะนะครับ อย่าใจร้อนนะ อันนี้เป็นสิ่งที่จะบอกทุกคนแล้วก็น้องๆเสมอนะครับ เพราะหลายๆคนก็คือจะมีปัญหาตรงนี้นะ คือแบบกลัวจะเก่งไม่ทันคนอื่นอะไรเงี้ย คือไม่ต้องกลัวนะครับ เราก็ค่อยๆทำไปตามวิธีของเราอ่ะเออนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกดดันอะไรตัวเอง เพราะว่าทุกคนยังไงก็เก่งได้แน่นอนนะ ดังนั้นก็อยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ให้กับทุกๆคนเลยนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผม หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ